ทุกคนคะก็วันนี้นะคะจีนเพิ่งไปสอบมานะคะเพิ่งสอบเสร็จคือแบบปวดหัวฮะเอาดีคือแบบยากมากยากแบบว่าคือคิดนะคิดในใจว่าแบบเออถ้าเราทำไม่ได้คนอื่นเขาจะทำได้ได้ไงวะแต่ว่าเราลืมไปนะคะว่าคนอื่นเขาคือแบบว่าเออเจ้าของโรงงานเอยเป็น อาร์ ดี เอยใดๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบได้คะแนนน้อยแน่ๆคือมันยากมากทุกคนจีนแบบใช้เวลาอ่านหนังสืออาทิตย์หนึ่งนะคะทั้งหมดเป็น choice เก้าสิบข้อนะคะทุกคนสอบสิบแปดเรื่องคือมันเยอะมากทุกคนเรื่องหนึ่งก็ออกแค่ห้าข้อเท่านั้นแบบโอ้จะบ้าตายนะคะโอเคใดๆก็คือวันนี้นะคะจีนก็ได้แวะร้านเครื่องเขียนนะคะแถวบ้านนะคะแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาทำการ์ดให้เบฟเพราะว่าวันที่ยี่สิบหกนี้จะเป็นวันเกิดเบฟแล้วนะคะซึ่งก็เห็นเพื่อนๆชอบดูจีนทำการ์ดกันใช่ไหมก็เลยวันนี้ทำการ์ดมาฝากนะคะซึ่งกระดาษที่จีนซื้อนะก็เป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วจีนก็เอามาพับครึ่งนะคะทุกคนไซส์ เอ สี่ พับครึ่งนะคะเสร็จก็พับหน้าหนึ่งเป็นครึ่งอย่างนี้อีกนะคะก็จุดไปตรงกลางกะกะเอาทุกคนให้มันแบบอย่างนี้แล้วเราก็จะลาก อาเชอร์มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนก็คือจะเป็นวงกลมใช่ปะแล้วเปิดมาข้างในก็จะเป็นวงกลมอยู่นะคะแล้วเราก็จะตัดกระดาษตรงนี้ออกไปเลยนะคะแล้วก็เราจะลากนะคะคือมันจะมีวงนอกใช่ปะทุกคนแล้วก็วงในนะคะเราจะทำให้มันเล็กกว่าวงนอกเนาะวงในก็จะประมาณเท่านี้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีวงนอกแล้วก็วงในนะคะเดี๋ยวจีนนะคะจะวาดอีกวงหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเป็นไกด์ในการวาดรูปนะคะว่าเราจะต้องวาดรูปไม่เกินวงนี้เนาะเดี๋ยวจีนขอวาดรูปก่อนแล้วเดี๋ยวจินมาให้เพื่อนๆดูเนาะซึ่งวันนี้รูปที่เราจะวาดนะคะก็จะเป็นรูปเบฟนะคะกับแมวสามตัวนั่นเองนะเราจะใช้รูปนี้เป็นแบบในการวาดเนาะนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเบฟกับแมวสามตัวนะคะอันนี้ก็คือไวเปอร์นะคะอาร์เชอร์แล้วก็เพอร์ซี่นั่นเองนะคะแล้วจีนก็ลบเส้นรอบวงออกนะคะที่เป็นกลมๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำมันให้มาห้อยตรงนี้นั่นเองนะคะก็เดี๋ยวจีนจะไปลงสีก่อนนะโอเคทุกคนจะบอกว่าจีนเปลี่ยนใจนะคะจากวงนี้นะจีนจะมาใช้สีฟ้าแทนนะคะแล้วก็แปะทับลงไปในนี้เลยเนาะนี่นะคะทุกคนก็ในวงนี้จีนลบออกแล้วนะให้มันเหลือจางๆพอนะคะเป็นรอยดินสอด้านในเนาะจีนก็จะใช้เทปที่มันเป็นแบบหนาๆแบบนี้แปะเพื่อที่มันจะได้มี layer พุ่งขึ้นมานะคะอีกลมๆสีฟ้าอันเนี้ยทับไปแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่นะคะเราแปะเทปเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยววงนอกเราค่อยใช้ยางลบๆเอาเนาะใช้วงในนะคะแปะทับไปตรงนี้เนาะจริงๆมันเท่ากันทุกคนแต่มันมีเงาอะด้านนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนจีนก็ตัดกรอบดำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตัดสินใจว่าจะใช้สีไม้เพราะว่าจีนซื้อสีของคอลีนมาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยทุกคนคือกล่องมันใหญ่มากแป๊บนึงนะดูความเยอะ ความเยอะ อ่ะมาละเลงเริ่มเราระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้นะคะแปะกับสีฟ้าโดยใช้กาวสองหน้านี่นะคะทุกคนจีนก็จะล็อกไว้อย่างนี้เลยนะคะกับสกอตเทปเนาะเนี่ยทั้งเส้นเลยเห็นไหมเราเวลาที่เราปิดนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเราก็สามารถดึงการ์ดแล้วตรงนี้มันก็จะขยับเห็นปะคือมันก็คือจะมีความ cute มากๆนะคะแปะข้างหลังด้วยสีฟ้านะคะเพื่อความเนียนเนาะมันจะได้ไม่เห็นอย่างนี้น่าเกลียดคือจีนก็เอาทาบนะคะแล้วก็ลอกลายนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาตัดชิ้นนี้แล้วก็แปะด้านหลังกันเลยนะคะจีนก็จะใช้ดอกไม้ปลอมนะคะซึ่งจีนมีอยู่แล้วที่บ้านนะคะที่บ้านจีนชอบมีดอกไม้ปลอมจัดเป็นช่อๆอย่างนี้นะคะจีนก็จะเอาออกมานะคะแล้วก็มาประดับการ์ดนั่นเองนะคะโดยใช้กาวตาช้างในการติดเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จเนาะว่าจะเป็นยังไงเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะก็คือตกแต่งด้วยดอกไม้ปลอมนะคะมีมือเดียวแต่เวลาดึงออกมามันก็จะหมุนนะคะแล้วก็ใครจะไปเขียนการ์ดอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะซึ่งเดี๋ยวจีนก็จะไปเขียนอวยพรให้เบฟวันเกิดก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะโอเคนะคะทุกคนก็ถึงแล้วนะคะวันเกิดเบฟนะคะวันนี้ก็คือเป็นวันที่ยี่สิบหกนะทุกคนจีนก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะคือเสร็จเร็วกว่าเวลามากนะนัดเพื่อนนะคะไว้ที่ร้านอาหารแถวสาทรเนาะแต่ว่ามีเวลาเหลือนะคะก็เลยจะมาเอาการ์ดให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ finish แล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะเสร็จสิ้นนะคะจีนก็ใช้เวลาทำพอสมควรเนาะอันนี้ก็เป็นรูปที่จีนวาดนะคะเวลาที่ดึงออกมามันก็จะเป็นนี้ตึ้งอันนี้ก็คือจะหมุนได้นะคะน่ารักมากตัวนี้ก็แบบอย่างเงี้ยอ่ะทำเองชมตัวเองนะคะแล้วก็ข้างในก็เขียนคำอวยพรให้นะคะเวลาปิดก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะตรงนี้ก็เขียน Happy Birthday Baby นะคะก็งงมากทำการ์ดให้แฟนเหมือนการ์ดวันแม่ <laughs> เวลาเหลือนะคะก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นเกมดีไหม <laughs> เพราะว่าเบื่อนะคะคือช่วงเนี้ยทุกคนผิวจีนแบบแห้งมากๆไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าว่าเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ก็น่าจะเกี่ยวคือผิวจีนแห้งมากจะเป็นช่วงที่จีนแบบ strict เรื่องการบำรุงผิวที่สุดช่วงหน้าหนาวนะคะก็คืออ่าทาโลชั่นอยู่ทุกคนก็เลยมาอัปเดตสกินแคร์ให้เพื่อนๆดูนิดนึงแล้วกันว่าช่วงนี้จีนใช้อะไรนะคะใช้ทุกวันเลยนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะคือเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าจีนจะชอบใช้ product ที่เป็นเกี่ยวกับแบบนมอะไรพวกนี้ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นตัว Hokkaido Milk นะคะก็ชื่อเต็มเขาก็คือ Moisture Rich Body Lotion นั่นเองนะคะลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะซึ่งขวดใหญ่มาก เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคือจีนมีทั้งเอ่อ shower แล้วก็มีทั้งโลชั่นเลยก็จะใช้เหมือนกันนะคะเพื่อที่แบบผิวมันจะได้นุ่มคูณสองไปเลยเวลาที่จีนอาบน้ำจีนรู้สึกว่าชอบใช้แบบครีมอาบน้ำที่เป็นน้ำนมนะคะเออชอบนะคือใช้มานานมากนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้แล้วก็คือผิวนุ่มขึ้นนะคะใช้ก่อนนอนแล้วก็ตอนกลางวันด้วยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยจีนจะใช้แค่ก่อนนอนใช่ไหมแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวจีนก็เลยใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนั่นเองนะคะซึ่งโลชั่นหรือว่า body wash ที่เป็นกลิ่นน้ำนมอ่ะมันจะหอมอยู่แล้วทุกคนจีนแบบปลื้มมากชอบมากนะคะคือมันใช้แล้วมันฟินอ่ะเออซึ่งก็เนี่ยจีนก็ทาทั้งแขนทั้งขาเลยนะคะช่วงนี้คือทาทั้งตัวนะคะตอนนี้จะออกไปข้างนอกก็เลยมาทาก่อนนะไม่งั้นแบบเดี๋ยวจับไปแล้วแบบโอ้ผิวมันดูแบบหยาบกระด้างอะไรประเภทนี้แล้วก็จะบอกว่าจีนนะคะก็กำลังจะไปลงเรืออีกแล้วช่วงนี้แบบลงเรือบ่อยมากลงอยู่นั่นแหละแบบโอ้ยอีเวนต์เยอะเหลือเกินนะคะก็ พกไปอาบน้ำเนาะเพราะว่าขี้เกียจแบกขวดใหญ่ไปนะคะเป็นขวดเล็กแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมอันเก่าคือใช้หมดแล้วนะคะ shower cream นะคะจะบีบถ่ายไปเลยนะคะซึ่งอันนี้มัน เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ทุกคนคือมันเยอะมากราคาสองร้อยห้าสิบเองอะจีนก็จะถ่ายใส่ขวดเล็กตลอดบวกกับว่าจีนเดินทางบ่อยนะคะไปนู่นไปนี่ตลอดเลยต้องใช้เป็นขวดเล็กเพราะว่าถ้าเราเดินทางในประเทศเนี่ยเขาจำกัดห้ามเกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใช่ปะซึ่งอันนี้ก็ไม่ถึงนะคะเวลาที่ไปอาบน้ำที่โรงแรมอะไรเงี้ยก็ชอบใช้สบู่ตัวเองนะคะผิวมันจะได้ละเอียดเนียนนุ่มเหมือนเหมือนใช้ที่บ้านอะไรประเภทนี้สำหรับสองตัวนี้นะทุกคนใครสนใจนะคะสามารถซื้อได้เลยที่ Beauty Buffet นะคะก็ที่นี่นางจัดโปรบ่อยมากแต่สำหรับจีนจีนว่าราคามันก็ค่อนข้างที่จะถูกแล้วเพราะว่าขวดมันใหญ่มากใหญ่จริงๆนะคะราคาสองร้อยห้าสิบเท่านั้นเองใช้ได้นานพอสมควรเลยนะคะนานเลยแหละอืมก็แนะนำนะคะทุกคนสำหรับช่วงนี้ใครที่แบบว่ารู้สึกผิวเริ่มแห้งแล้วก็รีบไปกักตุนกันไว้นะคะเพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวผิวเราจะเสียนั่นเองนะคะ
หนูชอบตรงที่มันหมุนได้ใช่ปะ
ใช่ฉันชอบที่มันหมุนได้
ดีใจป่ะครับ
ดีใจน่ารักมากครีเอทีฟมากนะปกติไม่ให้มาหลายปีแล้วเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม
เห็นหนูอยากได้ก็ทำให้ดีใจป่ะ
ดีใจชอบมาก ขอบคุณนะหนู มีใครบ้างไหนหนูอธิบายสิ
อันนี้ก็มีไวเปอร์มีอาเชอร์แล้วก็เพอร์ซี่แล้วก็หนู
หนูวาดเก่งมากวาดเหมือนฉันมากชอบดอกไม้ดอกไม้ไม่เน่านะ
ไอ้น่าหน่อย
ดอกไม้ดอกไม้ปลอมมันไม่เน่า
นี่ก็บอกเบฟนะคะว่าให้แวะร้านดอกไม้ด้วยนะเพราะว่าเราสั่งดอกไม้ให้เบฟเขาด้วยนะคะช่อหนึ่งเนาะ ก็ มีความคิวมากเดี๋ยวจะแนะนำให้ว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่จินสั่งตลอดนะคะอยู่แถวบ้านก็คือ โอ้ขอบคุณนะคะโอ้โหดูสิ ชอบมาเลยเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ดูทุกคน ช่อมันใหญ่มาก ให้ถ่ายว่าช่อเท่าไหร่ ช่อละพันเดียวทุกคนจีนจะบอกว่าร้านนี้นะคะชื่อว่า My Design Flower นะคะเดี๋ยวจะแนบไลน์ไว้ให้คือจีนสั่งตลอดเพื่อนทางแก๊งสั่งตลอดนะคะแล้วก็ที่บ้านจีนก็สั่งด้วยเพราะว่าเขาสามารถแบบว่าเขาสมัยได้เลยบอกเขาว่าเออเนี่ยอยากได้ช่อใหญ่นะคะแต่ว่าขอราคาพันหนึ่งทำไงก็ได้ให้มันฟูๆอะไรอย่างนี้นะคะจีนก็จะพูดประมาณนี้เนาะนี่ก็คือช่อดอกไม้ที่จีนได้นะ เดี๋ยวเราเอาไปให้เบฟกันดีกว่านะคะขอบคุณนะคะ
อุ้ยใหญ่มาก
ใหญ่ไหม
มันไม่ใหญ่อ่ะ
ไหนขอดูหน่อย
มัน เชี่ยใหญ่มากหนูเนาะ
เออ
อลังอ่ะใหญ่กว่าสั้นให้หนูอีกอะเนี่ย
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้จีนก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือมีความแบบเมานิดหน่อยนะคะไปกินกับเพื่อนมาวันก่งวันเกิดอะไรเอ่ยใดๆสุดฤทธิ์นะคะคือวันนี้กินเยอะมากนะคะแล้วก็เมื่อวันที่ไปสอบนะคือจีนชงกาแฟเองใช่ป่ะไปสอบแล้วก็รู้สึกว่าชงนมที่หมดอายุนมที่หมดอายุ ก็รู้สึกว่าแบบโอเคทุกคนคือปกติแล้วจีนจะแบบหนึ่งเดือนถึงสองเดือนจะเคลียร์ร่างกายตัวเองหนึ่งรอบนะคะก็คือจะกินไฟเบอร์นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวสมูโตะนะคะก็คือจะเป็นตัว Aloe Fiber Mix นั่นเองนะคะซึ่งจีนก็จะเทใส่แก้วอย่างนี้นะคือมาแนะนำยี่ห้อไฟเบอร์ที่จีนกินให้เพื่อนๆดูนั่นแหละจีนจะกินไฟเบอร์นะคะเพราะว่ามันจะได้ขับถ่ายล้างสิ่งที่แบบว่าไม่ดีออกไปนะคะซึ่งตัวนี้ก็คือมีใยอาหารแล้วก็มีไฟเบอร์มากกว่าสลัดผักหนึ่งจานอีกนะทุกคนคือมันเลิศมากเลยนะคือมันจะแบบมีจุลินทรีย์นะคะที่จะไปขจัดแบบสิ่งไม่ดีนะคะออกจากลำไส้เราทั้งหมดเลยนั่นเองนะนี่ชงชงชงไฟเบอร์ของเราอันนี้นะคะจะเป็นรสลิ้นจี่นะทุกคนก็ทานง่ายนะคะซึ่งมันซองละสี่สิบเก้าบาททุกคนมันซื้อจากเซเว่นนะคะมันซื้อง่ายจริงก็จะกินแบบเดือนละครั้งอะไรเงี้ยหรือแบบสองเดือนครั้งอะไรอย่างงี้นะคะหรือว่าวันไหนที่รู้สึกว่าเคยวันนี้กินอาหารไม่ดีแบบอะไรเงี้ยก็จะทานนะคะ แบบมันสามารถดูดซึมพวกแบบไขมันของเราหรือดูดซึมน้ำตาลนะพวกเนี้ยได้ดีมากนะคะก่อนน้ำหมดนะคะก็เจอตัวนี้มาเหมือนกันนะคะอยู่เชลฟ์เดียวกันเลยที่เซเว่นเนาะก็ซองละเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็จะเป็นตัวสมูทโตคอลล่า อี เอ็น ซี นะคะซึ่งจะมาลองทานกันนะคือเนี่ยจะลองทานไปพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้แบบผิวขาวใสนะคะก็คือแบบผิวสุขภาพดีอะไรประมาณนี้เนาะจีนก็ว่าจะทานสักสองเม็ดก่อนนอนนะคะทานไปพร้อมไฟเบอร์นี่เลยนั่นเองนะ นี่นะคะอืม ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าทานสักแบบสองอาทิตย์แล้วมันจะเห็นผลนั่นเองนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะนั่นแหละก็คือตัวของสมูทโตะนะคะสองตัวหาซื้อง่ายจากเซเว่นนะคะทานก่อนนอนซึ่งเดี๋ยวจีนก็จะไปล้างเครื่องสำอางใดๆแล้วนะคะก็ จะไปนอนแล้วนะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะก็คนวันนี้จีนว่างๆเนาะก็เลยแวะเข้ามาที่ Classy Clinic นะคะมาตุงหน้านิดนึงนะคะห่างหายอะไรอย่างนี้ไปนานนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้จีนแบบยุ่งมากนะคะทุกสิ่งทุกอย่างช่วงนี้ก็กำลังเรียนโทนะคะ <laughs> คือช่วงนี้จีนเรียนโทแล้วก็กำลังสอบทุกคนนอนก็ดึกนะคะทำงานด้วยเรียนด้วยแล้วก็เล่นเกมด้วยนะคะ สุดฤทธิ์นะคะเกิดอาการหน้าโทรมเกิดขึ้นนะคะซึ่งเราก็จะต้องมาดูแลตัวเองไม่ให้ขาดนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จีนจะทำอะไรบ้างอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบสนใจเยอะกันมากๆเลยนะคะว่าจีนเรียนอะไรนะคะคือจีนกำลังเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนั่นเองนะคะก็คือที่แม่ฟ้าหลวงนะคะซึ่งทุกคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมบินไปเรียนที่เชียงรายทุกอาทิตย์เลยหรอเพราะว่าจีนไปเชียงใหม่บ่อยนะคะแต่ว่าเปล่านะคะคือจีนไปเชียงใหม่เนี่ยจีนไปเที่ยวนะคะก็ไปบ่อยเพราะว่าจีนมีเพื่อนอยู่ที่นู่นเยอะแยะนะคะก็เลยไปหาเพื่อนแล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินก็ไม่ได้แพงมากก็เลยบินไปบ่อยนะคะวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางเนี่ยเขาเป็นคณะของที่แม่ฟ้าหลวงที่มาเปิดที่กรุงเทพนะคะจีนก็จะเรียนอยู่ที่แถวสาทรทุกวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันตอนเย็นเลยแล้วแต่วันว่าบางวันเลิกกี่โมงนะคะก็คือจะเป็นเลคเชอร์ช่วงเช้าแล้วก็เลคเชอร์ช่วงบ่ายนะคะแล้วก็ จะเข้าแลบต่อนะคะ พวกการบ้านอะไรพวกนี้จะไม่มีจะเป็นงานกลุ่มนะคะ ทุกอาทิตย์หลังเข้าแลบเสร็จก็จะต้องทำงานกลุ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เรียนเกี่ยวกับทุกอย่างเนี้ยแหละ เกี่ยวกับผิว เกี่ยวกับมอยเจอไรเซอร์ทุกอย่างที่มันเป็นเครื่องสำอางทั้งหมดเลยจริงเห็นหลายคนสนใจนะคะ ค่าเทอมก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ต่อเทอมก็จะมีทั้งหมด สี่ เทอมนะคะ คอร์สเขาจะ สอง ปีจบเนาะ ก็เท่ากับประมาณ สองแสนสองพัน ใครสนใจก็ลองเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บแม่ฟ้าหลวงเขาเลยนะคะวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางแผนกขอนะคะ ที่จีเรียนก็จะเรียนที่กรุงเทพเนาะ เข้าแลบเข้าเลิบอะไรก็สนุกมาก มีทุกอาทิตย์เลยนะคะ ก็จะมีการแบบว่าให้ผสมส่วนผสมเองนะคะ แต่ว่ามันจะยากมากเลยอะสำหรับจีน เพราะว่าจีนเรียนสายนิเทศมาเนาะ เหมือนเราต้องทำความเข้าใจใหม่หมด สมัยเรียนก็คือเรียนศิลป์คำนวณไม่ได้เรียนสายวิทย์มา แล้วก็เข้านิเทศต่ออีก เราก็คือจะมีพื้นฐานน้อยกว่าคนอื่นนะคะ บางคนที่เขาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าพวก อาร์ ดี ที่เขาทำงานในพวกโรงงานผลิตเครื่องสำอาง หรือว่าเป็นเจ้าของโรงงานเองก็มาเรียนอะไรแบบนี้ แล้วคือจีนคือแบบ <laughs> เป็นเด็กนิเทศนะคะ เป็นบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งที่เข้าไปเรียนก็จะงงๆนิดนึงนะคะ
นี่นะคะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมาฉีดโบท็อกซ์หน้าผากกันนะคะ เพื่อลดความย่นนะคะ คือทั้งเวลาแบบคิ้วขมวดคิ้วจริงก็จะย่นนะคะ เวลาเลิกหน้าผากขึ้นมันก็จะเป็นรอยนะ เรามาฉีดให้มันหายไปนะ
เห็นปะคือจีนเป็นคนมีรอยนะคะเยอะมาก เยอะมาก เราก็จะมาฉีดให้มันหายไปนะคะ
อ่าโอเค อันนี้หมอก็ยังทำให้ขมวดได้อยู่แค่มันลดลงนิดนึง
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาฉีดใต้ตาเราต่อเนาะ อันนี้คือแบบไม่มีเครื่องสำอางเหลือแล้วนะคะ คือมันค่อนข้างที่จะแบบว่าคล้ำแล้วก็หน้าเราดูแก่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ข้างนี้นะคะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือทันทีเลยนะคะ แล้วก็ข้างนี้เห็นไหมว่ามันแตกต่างกันมากๆเลยนะ ข้างนี้ยังดูแบบลึกอยู่เลยนะคะ ข้างนี้คือเออเลิศเรียบร้อยนะคะ โอ้โห ฟูมาก หายไปเลย โอ้โหทุกคน เลิศอะ สวัสดีค่ะ ก็อันนี้นะคะ เป็นเวลาครบ สิบ วันในการไปฉีดหน้าผากนะคะ ฉีดโบท็อกซ์แล้วก็ฉีดใต้ตามาเนาะ ก็รู้สึกได้เลยว่าคือมันเข้าที่เข้าทางนะคะ แล้วก็ตื้นขึ้นหน้าตาดูสดใสขึ้น bright ขึ้นมากๆเลย ส่วนหน้าผากเดี๋ยวเรามาดูกัน จีนจะใช้สุดกำลังที่มีนะคะ เลิกคิ้วขึ้น ทุกคนเห็นไหมว่ารอยมันไม่มีเลยนะคะ อันนี้คือคิ้วปกตินะคะ เลิกขึ้น อ่าให้ดูมุมบนด้วยแบบที่จินถ่ายตอนแรกเห็นไหม คือมันไม่มีสักรอยทุกคนมัน Amazing มาก คือปลื้มมาก อันนี้คือสิบวันเท่านั้นเองทุกคน เดี๋ยวเราลองมาขมวดคิ้วกัน หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือสุดแรงแล้วนะทุกคน เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม คือ <laughs> คือมันไม่มีรอยย่นทุกคน แต่ว่าจีนนะเหมือนบอกคุณหมอจูนว่าเออเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติคือไม่ต้องถึงขั้นแบบคิ้วยกตาโตอะไรขนาดนี้นะคะ คุณหมอจูนเขาก็เลือกฉีดกล้ามเนื้อเป็นแบบมัดๆให้เนาะเป็นแบบมัดนี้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 อะไรเงี้ย คือจะไม่ได้ฉีดซะจนแบบหน้าเราดูปลอมเราเวลาเราขำ <laughs> มันก็ยังแบบเออตายังหยีได้อยู่ รู้สึกว่ามันดีมากเลยนะคะทุกคนจริงก็แนะนำนะใครที่แบบมีปัญหา concern เกี่ยวกับตรงหน้าผากตรงอะไรก็ลองไปปรึกษาดูนะคะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้จีนก็ไปธุระนะคะ พาเบบไปทำฟันนะคะ เนื่องจากว่าจะดัดฟันนะคะ เป็นคนคางยื่นออกมานะคะ process ทั้งหมดก็อุ้ยนานหลายสิ่งนะคะแล้วก็ไปรับปริญญาเพื่อนต่อตอนเย็นนั่นเอง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเร็วๆนี้เลยนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ